ค่าเช่าบ้านที่ถูก2 ตู้
อ๋อครับผมขอบคุณครับผมสาธุสาธุ
วันนั้นที่ลวงไปอ่ะ204อ่ะ
จำได้ปะ
อ๋อ
เนี่ยมึงเอา 320น่ะ
อืม
อ่าครับ
ที่เคยเอามาให้
สาธุสาธุ
ช่วยค่าเช่าบ้าน
ขอบคุณครับพี่เอาขอให้ถูกอีกนะงวดหน้านะพี่นะสาธุนะ
ขอบคุณค่ะ สาธุค่ะ
น้องนางก็ได้
นี่ไง
ฮะ
411 141ก็ได้
ที่นึง ให้เขาที่ให้เราได้
ผมไม่คิดหนัก
ไม่ค่อยจะกดดันเลย
ไม่ก็จะกดดันเลยตั้งกันมาตั้งแต่วัน
พี่เอากล้วย
โอ
นั้นแล้ว
มาฝากอ้ยู่ที่รถนู่นนะพี่นี่นะ
วันนั้นที่คุยกันทางไอ้นั่นไงตรงเนี้ย
ค่ะเดี๋ยว เดี๋ยวเราเอาไว้ตรงนู้นก็ได้
เนี่ยของพี่นะที่เอาลาไปให้เขานะ
โอ้ ค่ะ โอเค
ที่โต๊ะใหญ่เนี่ย
จ้ะ หนูจะใส่ถุงใส่นี่ ไปให้โรงเรียนเนาะ
โอ้สด
โทษค่ะ
คุยออกมาเป็นเรื่องเดียวแล้วไม่รู้เรื่อง
คนดวงดีดวงเฮงได้เลขอะไรคะ
ยังไม่เจอเลยนะ
ยังไม่เจอ
ดูให้ครบทุกแผงก่อนก็ได้
<laughs> ไม่ค่อยจะกดดันเลยเอ้า
อ้วนนี่จะรู้หน้าดูเลย
ดูทุกแผง ดูทุกแผงกัน
อะไรนะคนเมืองกาญนะได้มีชื่อเสียงหน่อยเออนะ
เพราะคนเมืองกาญเศรษฐีอยู่แล้ว
หมดเลยครับนาย
ระดับเศรษฐีอยู่แล้วเมืองกาญอ่ะ หนูเคยไปอยู่อยู่แล้ว ระดับนี้เลย
นี่ขายกันยังไงยังไม่รู้เลยนะอ๋อนี่ใบละ100ถ้าชุด5ใบค่ะเท่าไหร่ 500
ถ้าไปขาย 700โอ้ 500ยังรับไม่ได้เลย
โอ้ยเยอะไป ซื้อออนไลน์ดีกันมั้ง
นั่นแหละ อย่างนี้แหละไปอุดหนุนแต่เจ้าสัว
เดี๋ยวต่อเอา
ไปอุดหนุนแต่เจ้าสัว
5 ใบ
เจ้าสัวขายถูกไง80เอง
ก็เจ้าสัวขายถูก
80เองอ่ะ
หนูก็เข้าใจหนูไม่เถียง เถียงไม่ได้
ใบเดียว
เจ้าสัวเถียงไม่ได้
มันไม่มีพี่ถ้าเอา5ใบนะน่าจะไม่มีหรอก
ก็เอาเท่าที่มันมีอ่ะ2ใบก็ได้3ใบก็ได้ใบเดียวก็ได้ได้หมดแหละ
บางคนก็ถามหาชุด90 ล้านเลย
เอารวมๆกันมาก็ได้
90 ล้าน10 ชุด
เอารวมๆกันก็ได้ตัว หลายๆเลข โชคดี
จะดูหลายใบเอาเนาะ
เออ ดึงหลายๆใบหลายๆเพลงเอา
เราก็อันนั้นเราเอาหลายๆใบแล้ว
อันนี้2ใบครับ
อันนั้นชุดซองใบ
ชอบเลข
ใบ200
เมื่อเช้าก็ถามหา323ทำไมไม่ขาย
เดี๋ยวก็ขายได้ไม่ต้องกลัว
สามเมื่อเช้าเนี่ยเขาถามหา
ไม่ต้องรีบ
ก็จุดธูปได้ ไม่มีใครมีสักคนหนูก็บอกไม่มีไม่เห็น
แบ่งกันเอานะพี่นะ มันเป็น10ใบพอดีแบ่งคนละครึ่งพอดีเอา
คนละ5ใบได้แล้วค่ะ
แบ่งกันคนละอันนี้นะทุกคนเนาะ
เอาสักกี่พยานมาเก็บหลัก
เก็บหลักฐานไว้
เก็บหลักฐานก่อนนะ
ฐาน
ถ้าไม่ถูกอย่ามาด่าผมนะ ถ้าถูกก็สัมมนาคุณด้วย
FC ราคากัน ส่งมอบก่อนค่ะส่งมอบก่อน
ครับผมแบ่งกันคนละครึ่งก็
<laughs>
มีบริหารกันเอา
โอเคนี่นะนี่นะคุณภาพ
พ่อค้าอยู่โน่น
เผื่อดวงสมพงษ์กัน
ทั้งหมดนี้เท่าไหร่เนี่ยเอาข้างในมาเนี่ย
ก็ พันหนึ่ง ก็เอาหนึ่งสอง
นะ
คนละครึ่งแบ่งครึ่งนะ
นะ
เราคนละใบ
มานี่ได้ไว้
ได้โชคร่วมกัน ดวงสมพงษ์สัมพันธ์กัน โอ้ย
โอเค
<laughs>
จ่ายตังค์มาดิ
จอนนี่จับให้กับมือ
ดูไม่เอาอะไร
คนละ500
500
ใครให้ผมจับให้ผมจับเลขนี้หมดเลย
<laughs> อืม ชอบเลขนี้
ไม่
เดี๋ยวเราก็ไปแบ่งกัน
อืม
ไปเคลียร์กันเอา
แต่โอเค
ตอนนี้จำไม่ได้ตอนนี้นะตอนนี้จำไม่ได้เลขอะถ่ายไว้แล้วนะมี
เอามาแบ่งกันเลย
ถ่ายไว้แล้ว
นะ หมดด้วยมีก็ มีก็ไอ้ก็ไป
<laughs> สักใบ เผื่อดวง
อ๋อเลขมันเหมือนกันเนาะลืมไปว่ามันคนละชุด
ใช่ใช่ใช่
อืม คนละชุด
มา
ไปหนึ่งใบ
หนึ่งใบ อย่าล่นนะ30 ล้านยังมีปัญหา
ไหนพี่เขาเอาอะไร
เดี๋ยว
ไม่จบเลย
มาตรงนู้นปะ
พี่เขาพี่เอามาแก้บนหรือมาไหว้นะรอบนี้
มาไหว้ด้วย
อันนี้ไหว้
เอามาไหว้ด้วย
แก้บนด้วยแหละ
เราแก้บนนั่นแหละก็เหมือนเราโชคดีอะแต่มัน
แก้บนด้วยวันนี้เนาะ นี่
ทั้งหมดนั่นแหละ
น้อยอะ
อืม
นี่คือชุดนี้เลยทั้งหมดนี้เลย นะครับเห็นว่าไข่7แผงมาม่า4ลัง ก็ดีแต่ผมก็กำลังรวบรวมไปแจกที่โรงเรียน แต่กำลังคิดอยู่ว่าจะไปโรงเรียนจะไปเขตกลางหรือเขตใหญ่ กำลังรวบรวมอยู่นะครับทุกคนเพราะมันยังไม่เยอะนะอยากไปแบบเยอะทีเดียว ตอนนี้รวบรวมได้อยู่ห้องมันมีอยู่
หืม
ประมาณ30แผง
อืม
ครับแล้วก็อันนี้ไปก็น่าจะพอดีอยู่
โอเค เดี๋ยว
มีกล้วยด้วย
พี่เขาว่ามีของอยู่บนรถด้วยจะให้เอาไว้ตรงไหนไปบอกพี่เขากันพี่จะเขาจะกลับ
ของอยู่บนรถจะไปแล้วเหรอ
ฝากแม่ไว้ตรงแคร่ก็ได้ตัว เพราะว่ารถเราอยู่ตรงนั้น
ไว้ตรงแค่ก็ได้นะตรงหน้าห้องน้ำมันคือแค่
ตัวเดียวก็พอค่ะ
เราไปเอา เดี๋ยวตรงนี้เราก็ทยอยเคลียร์
โอเค วันนี้คนเยอะ ลองดูคนเยอะ ถ่ายตรงนี้ โอเคเดี๋ยวพาดูด้านหน้าแล้วกัน จุดที่เห็น ล้วงไหแล้วล้วงไหแล้ว เลขอะไรพี่2อ้าว2ตัว3ตัวก็ได้ครับแล้วแต่เราครับ 936
สอง อันนี้คืออะไรอ่ะ
ไหนฮะให้ผมดูให้ผมดูให้
หรือเก้าอ่ะ
เลข6ครับเลข6เขาจะขีดเส้นไว้ข้างล่าง
เคยเห็นอยู่ในนั่นน่ะ
ครับผม
กับในนั่นใช่ไหม
ครับผมใช่ครับ26แล้วก็
สี่แล้วเลขที่จุดธูปก็มีเลขสี่ ตรงว่าต้องหนูออกสี่ตัวนี้
264 264อ่ะ
หรือว่าซ้ำกันอัตราส่วน อะไรนะ ลืม ที่ตักบอซีตรงกันละ อันนั้นก็ออกสี่อันนี้ก็เลยสี่
ชอบ4เลย
จังหวะ
วันนี้คนเยอะพรุ่งนี้น่าจะเยอะกว่านี้อีกเพราะพรุ่งนี้เข้าข้างในได้ วันนี้มีแต่คนสวยๆมานั่นแหละ นี่ โอ้โหดูชุดสิ โอ้ จับเลขแล้ว4มาแล้วตัวแรก พี่ผู้ชายได้เลขอะไรครับ343จับคนละตัวนะครับผม3443นะครับคู่นี้นะครับ คุณแม่จับแล้วทีนี้เอา นะครับ ได้หลายคนเลยนะเนี่ย คุณแม่จับทีเดียว3ลูกเลยเอา
แม่ขอสามตัว
3ตัวเลยครับ3 7
สี่
3 7 4ตรงกับเลข2คนเมื่อกี้เลย3 4เนี่ย7 3 4นะครับทุกคนเพราะว่าจับพร้อมกัน7 3 4 7 4 3นะครับตรงนี้เป็น
ผู้ชมจับได้เลยนะครับจับแล้วก็ออกมานะครับ มันกลับนะครับผมสถานที่แคบนี้นะฮะวันนี้ ครับพรุ่งนี้คนจะเยอะกว่านี้นะครับ พรุ่งนี้เข้าชมได้แล้วนะ
3 ตัว 04 045
เนี่ยเรียง
1 อะไร 015 510 510เลขนาคีจับวันก่อน โอเคทุกคน ได้หลายตัวเลยนะ แต่ละคนก็มาขอ วันนี้คนเยอะนะเพราะว่าพรุ่งนี้จะเปิดแล้ว แล้วพรุ่งนี้ก็เลขออกด้วย